ชาวเลเร่ร่อนมา ล่องเรือเหนือคงคา ฝากกายไว้ในเล
การประมงอวนล้อมปลาหลังเขียว เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ชาวประมงอำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี นิยมใช้ทำการประมง รองลงมาจากอวนจมปูและอวนลอยปลาทู สำหรับวิธีการทำการประมงอวนล้อมปลาหลังเขียว เริ่มจากชาวประมงวิ่งเรือสังเกต ดูฝูงปลาตามแนวซังกอหรือปะการังเทียม เมื่อเจอฝูงปลาหลังเขียว ชาวประมงจะสังเกตดูกระแสน้ำและทิศทางคลื่นลม เพื่อไม่ให้อวนถูกกระแสน้ำพัดไปติดซังกอหรือปะการังเทียมที่วางไว้
เงินทองมีเต็มมือ โซ่ทองของใจพ่อ จะส่งเจ้าเรียน
หลังจากนั้น ชาวประมงจะทำการวางอวนเพื่อล้อมฝูงปลา ด้วยการปล่อยอวนลงด้านข้างเรือ และวิ่งเรือช้าๆ เป็นวงกลม โดยให้ฝูงปลาอยู่ด้านในวงอวน
ข้าเพียงเศษธุลี
ชาวประมงใช้อวนล้อมปลาหลังเขียว จำนวน แปด ผืน ความยาวผืนละ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ความลึก สามร้อยถึงหกร้อย ตา ผูกทุ่นสีขาวติดกับเชือกคร่าวบน ระยะห่างทุกๆ เก้า เมตร เมื่อวางอวนล้อมเป็นวงเรียบร้อยแล้ว ชาวประมงวิ่งเรือ พร้อมด้วยการตีน้ำ เพื่อให้ฝูงปลาว่ายน้ำไปชนและติดที่ผืนอวน การวางอวนล้อมฝูงปลาในแต่ละครั้ง ชาวประมงจะล้อมอวนทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากนั้นจึงทำการกู้อวน
คุณคงคา ลมครั้งทะเลครวน จำใจต้องไปหา จำต้องไปหาปลา แลลังวังเวงใจ
โดยเรืออวนล้อมปลาหลังเขียวแต่ละลำ มีลูกน้องประจำเรือสี่คน โดยคนที่หนึ่งยืนบริเวณท้ายเรือใกล้กับคนขับเรือ ถัดไปเป็นคนยืนบริเวณกลางลำเรือ และคนสุดท้ายยืนบริเวณหัวเรือ
คงคา ฝากกายไว้ในเล
คนที่ยืนท้ายเรือทำการกู้อวนบริเวณเชือกคร่าวบน คนที่ยืนกลางเรือทำการกู้อวนช่วงกลางของความลึกอวน และคนที่ยืนบริเวณหัวเรือทำการกู้อวนบริเวณเชือกคร่าวล่าง อวนถูกดึงขึ้นมากองในเรือจนสำเร็จเรียบร้อย
ล่องเรือเหนือคงคา ว่ากายไว้ในเล
หลังจากนั้นชาวประมงวิ่งเรือเข้าฝั่ง เมื่อเรือวิ่งเข้าถึงฝั่ง ชาวประมงจะรีบจอดเรือบริเวณริมชายหาด โดยให้เรือขนานกับชายหาด
ชีเอ้ยนอชีวา
หลังจากนั้น ดึงอวนออกจากเรือ
กำมาแต่ปาง
พร้อมทั้งสะบัดอวนไปด้วย
จับปลาหาเลี้ยงกา
เพื่อให้ปลาหลังเขียวหลุดจากผืนอวน
ทำงานกลางถือ
ลงสู่พื้นที่จัดเตรียมสำหรับรวบรวมปลาหลังเขียว
ยามใดคือลม ได้ปลาดังใจสม ลูกเมียคลายระทม เงินทองมีเต็ม
เมื่อสะบัดอวนเสร็จเรียบร้อย
โซ่ทองของใจ
ชาวประมงจะนำสวิงมาตักปลา
จะส่งเจ้าเรียน
ในพื้นที่รวบรวม นำใส่กระบะพลาสติก เพื่อนำไปขายแก่ผู้รับซื้อต่อไป
ยึดหลักคุณความดี เป็นสีแก่ตาหน้า รอยใบ
ในการวางอวนแต่ละครั้ง จะพบว่า
ข้าเพียงเศษธุลี
บางครั้งได้ปลามาก บางครั้งได้ปลาน้อย โดยในครั้งนี้ได้ปลาหลังเขียวประมาณ สี่ร้อย กิโลกรัม
ชีเอ้ยนอชีวา กำมาแต่ปางไหน จับปลา